ความลับแห่งมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ ในฤดูร้อนอันสดใส แอนโทนีและเบนจามินได้เดินทางมากับครอบครัว เพื่อชมความงดงามของนครรัฐวาติกัน พวกเขาตื่นตาตื่นใจกับงานสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่ ภาพวาดบนเพดาน อันอลังการ และรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวนับพันปี ที่นี่เหมือนพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตเลย เบนจามินพูดตาเป็นประกาย ใช่ นายรู้ไหม ว่าที่นี่มีทางเดินลับอยู่ใต้ดินด้วย แอนโทนีแอบเล่าเสียงเบา จริงเหรอ จริงสิ แต่ไม่มีใครให้เข้าไปหรอก แม้จะมีไกด์คอยดูแล และคนพลุกพล่าน แต่แอนโทนีกับเบนจามินก็สังเกตเห็นประตูเหล็กเล็กๆ ซ่อนอยู่หลังเสาหินใหญ่ใกล้แท่นบูชา และมีรอยอักษรภาษาละตินที่แทบมองไม่เห็นสลักอยู่ ความอยากรู้อยากเห็นของเด็กทั้งสอง เอาชนะความกลัว พวกเขาค่อยๆเล็ดลอดเข้าไปหลังประตูนั้น เมื่อประตูปิดลง แสงไฟก็ค่อยๆลุกขึ้นเอง ตามผนังทางเดินใต้ดิน เผยให้เห็นอุโมงค์โบราณที่ทอดยาวลงลึกไปใต้มหาวิหาร ภายในอุโมงค์มีห้องโถงกว้าง ประดับด้วยจิตรกรรมเก่าแก่ ที่เล่าเรื่องราวของบรรดานักบุญ แต่ที่สะดุดตามากที่สุดคือ รูปปั้นทูตสวรรค์ยักษ์ที่ถือกุญแจสีทองอยู่ในมือ ทันใดนั้น ดวงตาของรูปปั้นก็เรืองแสงสีฟ้า และประตูหินด้านหลัง ก็เคลื่อนออก เผยให้เห็นห้องลับที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ในห้องนั้นมีแสงสว่างนุ่มนวลเหมือนรุ่งอรุณ และมีม้วนคัมภีร์โบราณ วางอยู่บนแท่นแกะสลัก ภาษาที่เขียนดูเหมือนจะเก่าแก่กว่าภาษาละติน ทั้งสองเดินเข้าไปใกล้ๆ และสัมผัสกับคัมภีร์ ทันทีที่เอื้อมมือไป ดวงตาของแอนโทนีก็เห็นภาพนิมิตบางอย่าง พระสงฆ์ในอดีตพยายามปกปิดความลับ เกี่ยวกับต้นกำเนิดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในมหาวิหาร เพื่อปกป้องโลกจากพลังลึกลับบางอย่าง เบนจามิน ฉันว่ามันไม่ควรให้ใครรู้ แอนโทนีพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ฉันก็คิดแบบนั้น เบนจามินพยักหน้า พลังลึกลับที่แฝงอยู่ในคัมภีร์เริ่มสั่นสะเทือนห้องลับ และเสียงคล้ายทูตสวรรค์ก็กังวานมาในอากาศ หากเจ้าเลือกที่จะรักษาความลับนี้ ความสงบจะคงอยู่ต่อไป เด็กทั้งสองหันมาสบตากัน ตัดสินใจวางคัมภีร์กลับที่เดิม และกล่าวคำสัญญาในใจ ว่าจะไม่เปิดเผยเรื่องนี้กับใคร ประตูห้องลับจึงค่อยๆปิดลง รูปปั้นทูตสวรรค์กลับคืนเป็นหินเงียบสงบอีกครั้ง ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อพวกเขาเดินกลับออกมาจากทางเดินใต้ดิน แสงแดดอ่อนๆของมหาวิหารยังคงส่องประกายเหมือนเดิม และครอบครัวก็รออยู่พร้อมรอยยิ้มอุ่นใจ หายไปไหนกันนานจัง คุณแม่ถาม เราแค่ดูรอบๆครับ แอนโทนีตอบ พลางยิ้มให้เบนจามิน ทั้งสองคนสบตากัน รู้ดีว่าเรื่องราวลึกลับนี้จะเป็นความลับของพวกเขาตลอดไป คติสอนใจ บางครั้งการเก็บบางสิ่งไว้ในใจ คือหนทางรักษาสิ่งสำคัญให้ดำรงอยู่ต่อไป